ครับสวัสดีครับ เพื่อน FC ทุกทุกท่านนะครับทั้ง FC เก่า FC ใหม่นั่นละนะครับ สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่ง สีผ้าเพื่อน FC ทุกคนนะครับ ไปเยี่ยมชมโครงการ ชุมชนน่าอยู่ของบ้านทุ่งกุลาพัฒนานะครับ ชุมชนน่าอยู่นี่มันเป็นจังใดมันจังสีน่าอยู่นะครับ เพิ่นก็ คือบ้านหลังใดมัน ทรุดโทรม มันผุมันพังมันบ่เป็นตาอยู่นั่นแหละเนาะครับเพิ่นก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างเฮ็ดโครงสร้างต่อเติมขึ้นมาใหม่เนาะครับโดยได้รับการสนับสนุน จากเทศบาลนะครับก็เพิ่นไปเฮ็ดนะ ก็ซอยกันซื่อๆนะครับบ่ได้มีค่าแรงค่าอีหยังทั้งสิ้นนะครับคือเอาใจวัดกันเลยนะครับโครงการนี้นะครับ ครับเพิ่นเฮ็ดจังใดผมสิพาท่านไปเบิ่งนะครับไปเลยเนาะครับเนาะ
สำหรับโครงการชุมชนน่าอยู่นี่ก็ คันเฮา อยากได้บ้านหรือว่าอันนี้ก็เพิ่นก็มีเงื่อนไขของเพิ่นอยู่นะครับเฮาสิเข้าเงื่อนไขของเพิ่นบ่เข้าระเบียบของเพิ่นบ่ว่าเพิ่นสิซอยเหลือก็บ่แม่นเพิ่นสิซอยเหลือเอาโลดนะครับมันก็ต้องเข้าข่ายเข้าระเบียบของเพิ่นคือการช่วยเหลือตัวเองบ่ได้จังซี่เพิ่นก็ สิมีนโยบายหรือมีโครงการจังสิซอยนะครับบ่แม่นเฮาบ่แม่นเพิ่นสิมาซอยเอาโลดนะครับกับทีละเริ่มต้นตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านพ่อบ้านตะพานเมืองพีละเพิ่นก็สิยื่นสิขอไปนะครับบ้านแม่ย่ายขันแก้วเชื่อหมอดูนะครับเพิ่นก็สิ ต่อเติมปลูกสร้างใหม่นะครับก็ทีมงานผู้หญิงที่เพิ่นขุดหลุมตีตะปู ขึ้น ตอกสังกะสีขึ้นเฮ็ดหยังบ่ได้นี่เพิ่นก็มาซอยคือกันนะครับคือมาเป็นแม่ครัว มาเฮ็ดเสบียงอาหารให้ทีมงานสร้างเพิ่นกินนะครับเพราะว่า กองทัพเดินทางด้วยท้องนั่นแหละเนาะครับเพิ่นก็มาเฮ็ดแนวอยากแนวกินสู้กันกินซุ่มกันนะครับก็เป็นงาน บันเทิงกิจกรรมร่วมกันก็สนุกสนานดีนะครับทีมงานแม่บ้านก็ได้นะครับอันนี้ก็ เฮ็ดบ้านแม่ขันแก้วเชื่อหมอดูนะสำหรับทีมงานสร้างบัดนี้ ทีมงานสร้างหน้าที่ของสร้างเพิ่นก็ วางแผนตีผังความกว้างความยาวเท่าใดกะระยะตีผังวัดระดับน้ำ จับสูงจับต่ำแล้วก็ สิได้เฮ็ดได้ตีนะครับ ว่า สิคำนวณเบิ่งว่าสิเบิด ใส่เนื้อที่ปูนเท่าใดสังกะสีเท่าใดนะครับทีมงานสร้างเพิ่นก็กำลังวางแผนเฮ็ดขมักเขม้นอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ก็ได้ก็โอ้เพิ่นก็คือว่านั่นน่ะเนาะครับ มันจังสิเป็นชุมชนน่าอยู่ได้เนาะครับเนาะเมื่อหัวหน้าสร้าง วางแผนตีผังเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็จัดการ ขึ้นตีขึ้น ขุดหลุมขึ้นตีก็เฮ็ดแต่พื้นพีละเนาะครับไปก่อน ก็คือสิบ่แม่นได้มุงหลังคาก่อนดอกเนาะครับบ่แม่นกลางเต็นท์อันนี้ก็ต้องเฮ็ดแต่พื้นเทปูน ขุดเสาขึ้นจังสิได้ขึ้นตีเนาะครับ ก็ เฮ็ดเพิ่นก็ร่วมด้วยช่วยกันหลายคนมันก็เฮ็ดบ่โดนนะครับแป๊บเดียวนะครับโครงการต่อเติมชุมชนน่าอยู่
แม่ยายเดี๋ยวนี้อยู่บ้านผู้เดียวแม่นบ่
อยู่กับลูกชายผู้หนึง
ลูกชายไปไส
ไปเฮ็ดงานนำนึงนี่เลย
โอ้ไปเฮ็ดงานไสล่ะแม่ยาย
บ้าน บนเส้น
โอ้ไปเฮ็ดงานบ้านบนเฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดเฮียนให้เขา
โอ้เฮ็ดงานจานนั่นบ่จานเตื้อยนั่นบ่
เออ
โอ้
นั่นละ
ก็พอได้ใช้ได้สอยนำเนาะแม่นบ่
เออให้อยู่แต่ละ200
เออเดี๋ยวนี้อันพวกเทศบาลเพิ่นว่าเฮ็ดเรือนให้นั่นดีใจบ่แม่ยาย
ดีใจอยู่
เออดีใจ <laughs> ก็ธรรมดาน่ะเนาะ
เออ
เพิ่นมาเฮ็ดให้เฮ็ดทำให้ก็ นี่เมื่อทีมงานสร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ โอ้หลังใหญ่เอิดเติดเว้ยเป็นตาอยู่ตาเศร้าอยู่ดอก เย็นดีนะครับ เพิ่นก็ได้โศกได้สวยเพิ่นพุ่นละยกเสาก็ได้ ถือกโศกเอาแอกเอาไส้มามัด ถือกข่อยขามาห่มเป็นสละซาซอยเป็นตะข่อยแวดีพุ่นละโศกเพิ่นก็ได้โศกเฮียนโศกสั้นแต่โบราณเฮาพุ่นละเพิ่นไหลมาเนาะครับโศกอาดลาดคือหันหงอีหยังเพิ่นไหลของเพิ่นไปนั่นล่ะอันนี้ถือกโศก ข่อยขามาห่ม ตุ่มหมู่ได้พ่อกองตุ่มท่องได้พ่อลาน พุ่นละเพิ่นถือกโศกอันนี้เนาะครับเนาะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จบลงแค่นี้ก่อนนะครับก็ผมก็ขอ ให้ FC ทุกทุกท่านนะครับ อยู่ดีสำบายร่ำรวยโชคหมานเมื่อสุขุสุขคนนะครับไว้พ้อกันคลิปหน้าด้วยครับเด้อสำหรับพ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งนะครับ